เอาละค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้เฮาก็มาหุงข้าวอีกตามเคยนะคะ จะว่าจะหุงมื้อใดก็บ่ได้หุงจักเทื่อนะคะ เอามื้อนี้มาลงให้จนได้ละค่ะ ทั้งสิเฮ็ดให้กินไปพร้อมเนาะค่ะ ข้าวอยู่ในหม้อนี่ก็ประมาณ 3 ถ้วยนะคะ ข้าวหอมมะลิคัดพิเศษเนาะค่ะ แต่ว่าก็สิมีหลายสายพันธุ์นะคะ บ่แม่นว่าข้าวหอมมะลินี่สิมีอยู่แค่พันธุ์เดียวนะคะ ซาวน้ำทิ้งจักสามน้ำเนาะค่ะ เพราะหนึ่ง ถ้าเป็นข้าวขัดขาวมาแล้วนะคะ เฮาบ่รู้จักว่ามันสิมีผงหรือว่าเศษอิหยังมานำเนี่ยค่ะ บางคนก็ว่าอย่าล้างหลาย อย่าล้างถิ่มหลาย วิตามินมันเหี่ยไปเบิด มันเหี่ยไปเบิดก็ตอนตั้งแต่ขัดขาวมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นอยู่บ่คะ นี่ให้เบิ่งคักๆเลยค่ะ สิเหลือนิดเดียวนะคะ อยู่ปลายจมูกนะคะ โฟกัสในเถาะกล้องเอ้ย เห็นบ่คะ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าปลายจมูกข้าวนะคะ ยังจะเหลือเป็นบางเม็ดนะคะ ถ้านับเป็นพันเม็ดหรือว่าเป็นร้อยๆเม็ดนี่ เจ้าสิเหลืออยู่ประมาณคงที่อยู่แค่บ่ฮอด 7 เปอร์เซ็นต์นะคะ บ่ฮอด 7 เปอร์เซ็นต์ เอาเว้าคักโลด นั่นล่ะคือวิตามินที่เฮาสิได้นะคะ ส่วนหลายมันก็ไปไปแล้ว ถ้าผู้ใดอยากกินข้าวที่แบบมีประโยชน์อีหลี ให้ซื้อรำข้าวเลยเด้อ จากข้าวปายนะคะ ให้ซื้อข้าวปาย บ่แม่นรำข้าว รำข้าวก็แกลบเนาะค่ะ ที่บดละเอียด โอ้ย หน่อมวยเอ้ย เจ้าก็ดีเนาะ <laughs> นะคะ นี่แหละค่ะ ให้เบิ่ง ให้ศึกษาไปพร้อมนะคะ บ่แม่นแต่เฮาเฮ็ดหยังกินไปมื้อๆ เฮาละบ่รู้จักว่าเรากินอะไรเข้าไปบ้างเนาะจ้ะ นี่แหละค่ะ อ่ะ น้ำนะคะ ให้วัดข้อมือเอาโลดนะคะ ข้าวชนิดนี้ที่หมวยหุงนี่ สิค่อนข้างที่จะเป็นข้าวที่แบบอยากจะแฉะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นข้าวใหม่เนาะค่ะ จุ่มลงไปเลยค่ะ ข้าวเฮาประมาณอยู่ข้อเคิ่งนะคะ น้ำหมวยก็สิเอาประมาณอยู่ข้อหนึ่งเป้งนะคะ แค่นั้นล่ะค่ะ เพราะหยัง นี่แหละข้อสังเกตนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งต่อเลยค่ะ เดี๋ยวหมวยสิเอาหม้อไปค้างนะคะ เอาละค่ะ เฮามาเริ่มสตาร์ทเลยนะคะ เดี๋ยวหมวยก็สิตั้งไฟประมาณอยู่ ให้เบิ่งจั่งซี้ดีกว่าเนาะค่ะ เดี๋ยว นี่นะคะ สูงสุดเลยนะคะ maximum อยู่ที่ 9 นะคะ เดี๋ยวเราก็เบิ่งไปเรื่อยๆ นะคะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวมุ้ยก็เฮ็ดหยังกินไปพร้อมนะคะ มื้อนี้สิเฮ็ดหยังกินไปพร้อม แล้วก็สิตั้งโจทย์ไว้จั่งซี้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะได้รู้กันว่า เวลามุ้ยหุงข้าวแบบบ่ต้องใช้หม้อหุงข้าวนี่สิเป็นจั่งใดนะคะ บอกไปแล้วนะคะ เริ่มต้นว่าข้าวเท่าใดนะคะ น้ำส่ำใดนะคะ แล้วก็ข้าวเฮาควรเบิ่งจั่งใดนะคะ เริ่มต้นเฮาก็ลองหุงเบิ่งก่อนนะคะ โอเคเนาะค่ะ เดี๋ยวมุ้ยเฮ็ดกับข้าวไปพร้อมเลยนะจ๊ะ เวลาอยู่ที่ 5 before 12 5 โมงครึ่ง 11 โมงครึ่ง 11 โมงครึ่งนะคะ วันนี้กินแกงเขียวหวานหรือว่ากินแกงอะไรดีเนาะ มุดจ๊ะ กินแกงเขียวหวานดีกว่าเนาะ เนาะ มีผักอยู่บ่กี่ชนิด แต่ว่าเอาโลด จัดไป ผิดแค่ไม่มีโหระพานะคะ การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินของมุ้ยก็สิหลากหลายไปนะคะ บ่คือตามหนังสือบ่ หรือว่าตามเคล็ดลับทุกคนที่มาให้เนาะค่ะ เพราะว่าเฮาอยู่บ่คืออยู่เมืองไทยนะคะ เวลาเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เฮาก็ต้องดัดแปลงการกินนะคะ Rode curry of groene curry, Mani?
Is belangrijk.
Ja?
ในระยะเวลาเดียวกันมุ้ยก็สิตั้งเวลาไว้นะคะ แต่ว่ามันก็สิเป็นการตัดต่อไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งกันเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าทิ้งเวลายาวเกินไป มุ้ยก็สิต้องได้มาตัดหลายอย่างนะคะ มุ้ยก็เลยเริ่มต้นตัดต่อตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวมุ้ยสิรอให้ข้าวขึ้นซะก่อนนะคะ ข้าวขึ้นหม้อใช้เวลาประมาณ 7 ถึง 8 นาทีนะคะ เดี๋ยวเขาก็สิฟด ฟดเต็มที่แล้วค่อยมาเบิ่งกันค่ะ ว่ามุ้ยสิเฮ็ดหยังต่อไปนะคะ โอเคเนาะจ้า เห็นบ่ค่ะ ถิ่มข้าวไว้สักพักหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นบ่คะ เขาสิเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ระอุขึ้นมาเต็มที่แล้ว ให้ใช้ไม้พายหรือว่าช้อนตักข้าวนะคะ คนไปน้อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ ปิดฝาหม้อ หรี่ไฟให้ถ้วนถึงเลข 1 นะคะ ถิ่มไว้เลยค่ะบาดนะคะ นี่แหละค่ะ เวลาหุงข้าวนะคะ ให้เบิ่งสังเกตเบิ่งข้าวแล้วก็เวลาเฮาใส่น้ำกะระยะให้พอดีนะคะ ตอนนี้ก็ถิ่มไปเลยนะคะ ประมาณ 10 นาทีเนาะค่ะ 10 นาที เดี๋ยวเฮาก็ได้กินข้าวเรียบร้อยนะคะ นี่แหละค่ะ การหุงข้าวของมุ้ยเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เห็นบ่ค่ะ ถิ่มข้าวไว้สักพักหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นบ่คะ เขาสิเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ระอุขึ้นมาเต็มที่แล้ว ให้ใช้ไม้พายหรือว่าช้อนตักข้าวนะคะ คนไปน้อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ ปิดฝาหม้อ หรี่ไฟให้ถ้วนถึงเลข 1 นะคะ ถิ่มไว้เลยค่ะบาดนะคะ นี่แหละค่ะ เวลาหุงข้าวนะคะ ให้เบิ่งสังเกตเบิ่งข้าวแล้วก็เวลาเฮาใส่น้ำกะระยะให้พอดีนะคะ ตอนนี้ก็ถิ่มไปเลยนะคะ ประมาณ 10 นาทีเนาะค่ะ 10 นาที เดี๋ยวเฮาก็ได้กินข้าวเรียบร้อยนะคะ นี่แหละค่ะ การหุงข้าวของมุ้ยเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ หลังจาก 20 นาทีนะคะ เสร็จๆ โดยรวมแล้วเนาะ โดยรวมประมาณ 20 นาทีแล้ว ข้าวนะคะ จะออกมาจั่งใด เบิ่งเลยค่ะ คนให้เบิ่งเลยนะคะ ข้าวเขาสิหุงขึ้นหม้องามขนาดเลยค่ะ นี่นะคะ บอกเลยว่าข้าวสิออกมาในลักษณะนี้ เฮ็ดตามสูตรมุ้ยสิได้เลยนะคะ จั่งซี้เลยค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดอยากจะลองฝึกเบิ่งนะคะ บ่มีหม้อหุงข้าว ใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ นะคะ ระยะทางไม่เยอะเท่ากันเลยกับหม้อหุงข้าวนะคะ สวยๆ จ้า นั่นล่ะค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับทิปดีๆ นะคะ ในเรื่องข้าว หรือว่าในเรื่องต่างๆ นะคะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่ติดตามกันต่อเนื่อง สวัสดีจ้า